ครับเพื่อนๆจากหัวใจสะพายเป้ Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คลองบางมดนะครับ วิถีคนคลองนะครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆมากินก๋วยเตี๋ยวกันที่ร้านหนามเตยนะครับ ร้านนี้นะครับมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่าเอกลักษณ์เฉพาะตัวคืออะไรนะครับ เพราะว่า อย่างแรกเลยนะครับ รถยนต์มาไม่ได้นะครับ พี่ต้องไปจอดตรงนู้นเลยนะฮะแล้วก็เดินมาเสร็จแล้วมาถึงตรงจุดนี้นะครับ ร้านอยู่ตรงนู้นข้างหลังเรานะครับนั่นเห็นไหมร้านอยู่ข้างหลังเรา จะไปยังไงครับผมว่ายน้ำครับ <laughs> เราจะต้องข้ามเรือไปฮะนั่นนะฮะมีเรืออยู่เดี๋ยวเราข้ามเรือกันนะครับ เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆกันข้างในนะครับไป นะครับเรานั่งอยู่บนเรือข้ามฟากแล้วนะครับ เพื่อที่จะมาร้านหนามเตยนะครับเพื่อนๆเอาเป็นว่าร้านนี้นะฮะ มันทำให้เรารู้สึกตอนเราเด็กๆที่เรากระโดดน้ำคลองอ่ะ
โอ้
จริงๆจริงๆ
มีความหลังนะ
ผมอยู่แถวนี้นะผมอยู่คลองบางมดเหมือนกัน
แล้วก็อีกทางไหนอะ
ซอยสุเหร่า
สุเหร่านูรู้
อาจารย์เซ็ง
อ๋อจันเซงเออมีคลองมีคลองมีคลอง
ใช่ผมกระโดดน้ำตรง คลองสะพานควายนั่นแหละฮะ
มีคลองจันเซงตอนนี้ก็ปิดประตูไปแล้วเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเอาเป็นว่าวันนี้เราอยู่ที่ร้านหนามเตยแล้วนะครับ
คลองไปแล้ว
นอกเหนือจากเรือข้ามฟากคนพายเรือที่น่ารักแล้วนะครับ
เออ
เดี๋ยวเราไปดูอาหารข้างในกันว่าอร่อยแค่ไหนนะครับ
สำหรับที่นี่นะครับเพื่อนๆ บรรยากาศที่เพื่อนๆนะครับ จะได้ก็คือบรรยากาศท้องร่องของสวนมะพร้าวนะครับ เราเข้ามาในนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกโต๊ะนั่งได้เลยนะครับ ในส่วนของคาเฟ่นะครับ มีหลังคาอย่างดี หรือจะเป็นโซน outdoor นะครับ อันนี้ก็นั่งแบบโต๊ะญี่ปุ่นได้เลยนะครับ หรือจะนั่งริมคลองก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เราชอบเลย เมนูหลักๆของที่นี่นะครับจะเป็นเนื้อนั่นเองนะครับก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ ต้มแซ่บเนื้อหม้อดินเนื้อลวกจิ้มนะครับรวมไปถึงเครื่องดื่มอร่อยๆด้วยนะครับเพื่อนๆ มาเลยครับเมนูแรกของเรานะครับนั่นก็คือต้มแซ่บหม้อดินนั่นเองนะครับอันนี้จะมีเนื้อสดเนื้อเปื่อยรวมไปถึงลูกชิ้นเนื้อด้วยนะครับสายเนื้อห้ามพลาด แซ่บเด้อ ฮู้ฮู้ ถึงใจจริงๆเลยครับเพื่อนๆ และเมนูโปรดของผมอีกเมนูหนึ่งนั่นก็คือนะครับกระเพราเนื้อหมักนั่นเองนะครับที่นี่มีทั้งกระเพราเนื้อหมักและก็กระเพราเนื้อตุ๋นนะครับที่สำคัญนะครับตัวพริกที่เขาใช้ผัดกระเพราเนี่ยนะครับเขาใช้พริกขี้หนูสวนหอมอร่อยแซ่บมากๆเลย และตามมาด้วยไก่ทอดเกลือเมนูนี้นะครับบอกเลยนะครับเพื่อนๆดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่กินไม่หยุดเลยนะครับอันนี้บอกเลยว่าไก่ทอดเกลือเบรกแตกนั่นเองนะครับ และมาที่นี่นะครับเพื่อนๆ อีกอย่างหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยถือเป็นไฮไลท์ของร้านนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อนั่นเองนะครับ ร้านนี้นะครับน้ำของก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยเราแทบไม่ต้องปรุงเลยนะครับใส่แค่พริกป่นอย่างเดียวก็อร่อยแล้วนะครับอันนี้บอกได้เลยว่ากินพุงกางกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆอิจฉาใช่ไหมล่ะรู้สึกว่าตากล้องจะน้ำลายไหลแล้วนะครับตอนนี้ กินกันอิ่มพุงกางแล้วนะครับเราก็มานั่งย่อย กันริมคลองนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมมากินร้านนี้ให้ได้นะครับเพื่อนๆและอย่าลืมกดติดตามหัวใจสะพายเป้ Channel ของผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะสวัสดีจ้าจุ๊บๆกุ๊กกุ๊กกุ๊ก